ครับ
ครับว่าไงคะพี่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชิลินค่ะ
โอ้โห ผมชื่อมิชลินนะครับ อ้วนตูตะ
ครับ
มัดแน่นเป็นก้ามเหมือนยาง ชอบไหมครับผู้ชายหุ่นหมี
โหกอดนุ่มเลยดิ
ไม่รู้ครับว่านุ่มหรือเปล่า ไม่เคยโดนกอดเหมือนกันชีวิตเนี่ย แบบสาวใช่ครับ
ใช่เหรอคะ
เพราะเวลาสาวๆจะกอดเนี่ย น้องผมก็มาเตะหน้าทุกทีเลย
น้องพี่คือใครอ่ะ
เมื่อกี้ครับ
อ๋อพี่ตั้มอ่ะนะ
ใช่ครับ แบบเขาเตะหน้าผู้หญิงอะมันเป็นคนแบบยังไงไม่รู้อะมันแบบ น่าจะห่วงพี่อะเอ้ยไม่ได้ห่วงผมอะครับ
น่าจะห่วงขนาดนั้นได้เหรอ
ใช่ครับเพราะว่า
แล้วพี่เพิ่งเข้ามาเหรอคะ
มันเป็นลูกศิษย์ผมครับ
ลูกศิษย์
ใช่ครับ
อ้าวแล้วเขาเป็นน้อง อ๋อโอเคครับ
ป้าไก่ป้าไก่ครับ
อะไรนะ
แล้วคุณมีแบบ มี มีนี่ป่ะครับ
มีอะไรคะ
มีแบบ นั่นนะครับนั่นนะครับที่คนเขามีกันนะครับ
อะไรอ่ะ
อืม ก็พวกแบบ หนุ่มๆอะไรเงี้ยครับหนุ่มๆอะหนุ่มๆอะไรเงี้ย
อ๋อไม่มีครับมาคนเดียว
อ๋ออยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย
อยู่อัลฟาครับ
อุ้ย แล้วแบบ ทำไมถึงมาที่นี่ครับอยากรู้เหตุผล
มาที่นี่เพราะอะไรมาเล่นๆนี่แหละครับ มาเดินเล่นแล้วก็เลยติดใจ
ติดใจหรือติดใครฮะอันนี้เท่าที
ติดใจครับ
ติดใจประเทศ
ใช่ครับ
เอาได้ตอบติดใจหนุ่มนี่ได้แล้วเนี่ยได้ยิ้มแล้วเนี่ยอันเนี้ย หนุ่มดีใจเลยเนี่ยเมื่อกี้
ติดใจหนุ่มไม่มีอ่ะตอนนี้ไม่มีคนคุยเลยครับ
เอาแล้วคนข้างๆนี้ไม่ใช่เหรอครับ
คนไหนอ่ะ
หมายถึงตั้มอะครับตั้มอะ
โอ้ อันนี้ปู่ตั้มหรือพี่ตั้มเรียก
เป็นปู่อีกแล้วกูไปเป็นปู่ใครอีกแล้ว
สองอย่าง เอาปู่จำหนูไม่ได้หรอ
จำได้ครับลูกสายฟ้าเอ้ยน้องรักสายฟ้าหรือไม่ก็หลานสายฟ้าจำได้ปู่ต๊อดปู่ต๊อดจำได้
โอ้โห
<laughs>
ขำ
อะไรอ่ะ แล้วพี่ตีอะไรอยู่หรอ
ตอนแรกก็ตีอาวุธเลยครับตอนหลังๆเนี่ยน่าจะตีกระบาลคนละ
ตีกระบาลใครอ่ะ
แถวเนี้ยแหละครับยืนอยู่แถวเนี้ยอะไรเงี้ย
หนูยืนอยู่ตรงนี้อ่ะ
แต่ไม่ใช่หนูนะพี่ไม่ได้หมายถึงหนูนะพี่หมายถึงโต๊ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็มาตีก็มาตีก็มาตี
ครับ พี่หมายถึงโต๊ะครับพี่หมายถึงโต๊ะครับพี่
อ๋อ
ก็มาตีก็มาตีดีน้อง
หมายถึงโต๊ะครับ พี่หมายถึงโต๊ะครับหนู
เอางี้ผมขอโทษพี่
เออ
เฮ้ยเงียบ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 
ได้อย่างหนึ่งได้ไหม ขอโทษพี่อย่างหนึ่งได้ไหม
ไอ้เฮียนี่ไอ้เด่นนี่หว่าไอ้สัตว์
ต้องขอโทษ ที่ต้องให้เรามา ตัวซ้อม
เอา
ไอ้เฮีย
ไล่ผมอะ
ตามมา 11811
เด่นมึงโดนกูแน่วันนี้ไอ้สัตว์
เฮ้ยทำไมของกูไม่ครบสักทีวะ
11811 ล้านไง
อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้น้องพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษตั้ม
ที่คุยกันเมื่อวานอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงผมจะตีนี่อยู่บัตรอะเรียกว่าอะไรวะ
อ่ะ พี่ขอโทษละกันนะ
โอ้ยเฮียเข้าใจแล้วเฮีย
อ๋อโอเค
เจ็ด
ตัว 30M
เจ็ด โอ้ยเจ็บเพชร
แหมตัวเองก็เด็กอ๋อ
ผมต้องขอโทษพี่วันนี้นะพี่เปียต้องให้พี่มาเป็นตัวซ้อมไล่ผม
เฮ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลยมัน
น้องแอคอะไรเนี่ย
แล้วพี่เข้ามานานยังอ่ะ
<laughs>
ไอ้หลุยกูอยากเห็นคนนะหลุย
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เข้ามานานยังคะ
เพิ่งมาเมื่อ30 นาทีที่แล้วครับ
โดนหมัดวี
ใช่เหรอ จะเล่น story เหรอ
สาบานเลยครับ สาบานเลยครับ
จะมาเล่น story เหรอเห็นพี่ตั้ม
ไม่ใช่ครับ ผมมา เป็นนายทุนครับ
อ๋อในทุน
พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ได้ผมช่วยอะไรน่ะ
ครับ
พี่จะให้ช่วยอะไรน่ะหรอ
ชาพี่ชาย
พี่จะช่วยรอไอ้ซักเกอร์มา
ไอ้น้องเรียกน้องชายพี่มาหน่อยได้ป่ะล่ะน้องชายพี่ไปไหนแล้ววะ
พี่เปียกขอซื้อกระสุน
ซักเกอร์นะครับพี่
น้องชายพี่มันหนีไปแล้วอ่ะน้องชายพี่เมื่อกี้ไอ้น้องชายพี่เมื่อกี้อะเนาะ
น้องชายคนไหนฮะ <laughs>
แต่ว่าถ้าหนูไปพี่อะไรเงี้ยพี่เราน่าคุยกันยาวๆนะจริงๆอะ ฮะ
เปย์อะไรเหรอคะหนู
หนูแบบมีให้พี่สัก20,000
หนู
หมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ย
มีอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอะไรกันเนี่ย
พี่แบ็ค
เป็น20,000อะไรคะ
พี่หมีมานี่ก่อนพี่
เดี๋ยวพี่เปิดไอ้นี่ให้ดูไงน้องเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูไง
ข้างล่าง
แล้วพี่มีเรื่องอะไรกับเขา
จำได้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องไปนี่ก่อนไป
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยอยู่ๆมาตีกูเฉย
มันอยากโดนไงกระบาลมันเหงาอะเนาะ
มึงก็มามึงเข้ามาไอ้สัตว์มึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาไอ้แจ็คไอ้สัตว์มึงเข้ามา
กูอยากโดนเหมือนกันนี่เอ้ยทำไงดีวะ
เย็นก่อนเย็นก่อนมึงตีกันดิคนไทย
มึงอยากเกี่ยวไอ้เหี้ยปากมึงอะอยากเกี่ยวไอ้มาก
พี่มานี่มานี่ พี่หมี
แล้วพี่มีเรื่องอะไรกับเขาอ่ะ
<laughs> โจทย์กู
เปียงมานี่เปียงมานี่
กูอยากโดนเว้ยอยากโดน
แบบกู ตามแทงดิ
มามามา อยากโดนใช่ป่ะไอ้สัตว์
เฮ้ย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 
พี่อย่าทะเลาะกันพี่แบ็คใจเย็น
เอ้ยไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องเฮ้ยเพื่อโอกาสกูเล่นก่อนดิโอ้
เฮ้ยเฮ้ยแบ็คอย่าพึ่งดิเฮ้ย
อยากโดนไอ้สัตว์เนี่ยกูก็ให้มันอ่ะ
โอ้ยอะไรของมึงวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นไรพี่ผมรู้พี่ไม่มีอาวุธ
เฮียแบ็คทำคนไม่มีทางสู้นี่หว่าเฮีย
เออเฮียมันทำคนไม่มีทางสู้ไอ้เฮีย
ไม่เก่งไม่เก่ง เดี๋ยวมันแหลมเดี๋ยวเอานี้เนี่ยไม่เป็นไรพี่
เฮียมันทำคนไม่มีทางสู้
ไหมไปเบียร์ไหม
เฮียมันทำคนไม่มีทางสู้ไว้น้อง มันทำคนไม่มีทางสู้
โหลพี่หมัดห้ามน้องหน่อยพี่
มันทำคนไม่มีทางสู้ไอ้เอา
ว่าไงว่าไงว่าไง เออมึงก็ไปหาทางสู้มาว่ะ
มึงก็มาว่ะไอ้น้อง
ไอเด่นไอสัตว์
ไอ้เฮียโดนกูตบไปไม่เข็ดไงไอ้น้องฮะมึงโดนกูตบไปไม่เข็ดไงไอ้เด็กเฮีย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวไปเอามาแน่ เกี่ยวปากแล้ว เบียร์มึงว่าไง
ใจเย็นใจเย็นไม่อคติครับไม่อคติมองแบบเปิดใจ
เปียกพูดได้ไหมเนี่ยเปียก
อะไรนะ
เปียก เฮ้ยเนยผมไปเอาพี่เข้านี่ก่อนนะล็อตก่อนนะ
นุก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 